ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามกำเนิดขึ้นในบริเวณคาบสมุทรอาหรับในตะวันออกกลาง เมื่อประมาณ 570 ปีหลังคริสตศาสนา คำว่าอิสลาม ความหมายว่าการยอมรับ สันติ และความสงบ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่าชาวมุสลิม เทพเจ้า นามว่าอัลเลาะห์หรืออัลละฮ์ เป็นเทพเจ้าสูงสุดของชาวมุสลิม นิกาย นิกายสำคัญมีสี่นิกาย ได้แก่ 1. นิกายซุนนี นิกายนี้อยู่ในทุกประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม 3. นิกายชีอะห์ นิกายที่เรียกประมุขของรัฐว่าอิหม่าม 3. นิกายคาวาริจ นิกายที่เป็นนิกายแรกของศาสนาอิสลาม 4. นิกายซูฟี นิกายนี้ยึดมั่นในพระอัลเลาะห์เป็นสำคัญ คัมภีร์ คือคัมภีร์คุรอาน มีความยาวประมาณ 80,000 คำ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเทวโองการที่พระเจ้าทรงกระซิบสั่งให้นะบีมะฮัมมัดมาสั่งสอนชาวโลก ชาวมุสลิมจะมีความเชื่อ 6 ประการ 1. ศรัทธาในพระอัลเลาะห์องค์เดียว 2. ศรัทธาในพระมะฮัมมัดและศาสดาองค์ก่อนๆ 3. ศรัทธาในคัมภีร์คุรอาน 4. เชื่อมั่นว่ามีเทพเจ้านำคำสอนจากพระเจ้ามาสู่นบีมะฮัมมัด 5. เชื่อมั่นในวันพระเจ้าพิพากษาโลกหรือวันสิ้นโลก 6. เชื่อมั่นว่าสภาวะของโลกและชีวิตเป็นไปตามเจตจำนงของพระอัลเลาะห์